สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องขัดพื้นดูดกลับอัตโนมัตินะคะ ยี่ห้อ THKARCHER รุ่น BD 30/4 CBP Pack นะคะ เป็นเครื่องขัดพื้นดูดกลับระบบแบตเตอรี่นะคะ ก็คือจะมีตัวแบตเตอรี่ชิ้น charger แล้วก็อุปกรณ์ติดมาจะเป็นตัวแปรงขัดพื้นนะคะ หน้าตาลักษณะนี้ หน้ากว้าง 30 เซนติเมตรนะคะ มาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะ ตัวเครื่องจะมีตัวถังน้ำดีอยู่ด้านล่างนะคะ ปลดล็อกลักษณะนี้ ถังน้ำดี 4 ลิตรนะคะ ใส่ตรงนี้ ใส่น้ำดีจุดนี้นะคะ ผสมพร้อมกับน้ำยาที่ลูกค้าต้องการจะใช้ได้เลย 4 ลิตรนะคะ แล้วก็ปิดไว้ น้ำเสียกลับเข้าไปนะคะ ถังน้ำเสียนะคะ อยู่ด้านบน เปิดลักษณะนี้นะคะ จะมีคลิปอยู่ แล้วก็ยกขึ้นเฉพาะตัวดำ อันนี้คือน้ำเสียนะคะ จะถูกดูดกลับมาไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นตัวแฮนด์เนี่ยจะมีตัวปรับระดับให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานนะคะ ความสูงต่ำลักษณะนี้ หรือ ปรับไปเพื่อเก็บ นะคะ ก้านสีเหลืองตรงนี้ ก่อนเริ่มใช้งาน ด้านตัวเครื่องจะมีปุ่มออโต้ตรงนี้ ก็คือทั้งขัดและดูดกลับมาเลยนะคะ อัตโนมัติ หรือสามารถที่จะปล่อยน้ำขัดอย่างเดียวก็ได้ หรือดูดอย่างเดียวก็ได้นะคะ ก้านด้านเหลืองด้านหลังจะเป็นการควบคุมเครื่องให้แปรงขัดทำงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะคะ เครื่องออกแบบมาให้อยู่ด้านล่าง ผู้ใช้สามารถใช้เท้าในการปิดเปิดเครื่องได้เลยนะคะ เพื่อให้ไม่ต้องก้มและเกิดความเมื่อยล้าในการทำงานนะคะ ด้านนี้คือช่องใส่แบตเตอรี่นะคะ เครื่องยังมีปุ่มปรับระดับการรีดน้ำเพื่อให้การรีดเนี่ยคอมพลีทที่สุด คือให้ปรับระดับให้เหมาะกับพื้นผิวของแต่ละพื้นผิวด้วยนะคะ ตัวหลักการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ทันทีที่ทำงานเนี่ย เครื่องปล่อยน้ำขัด นำสิ่งสกปรกขึ้นมาไว้ที่ถังน้ำเสียนะคะ ก็คือเดินไปเลย แห้งไปเลย แล้วก็เครื่องเหมาะกับการทำงานในพื้นที่แคบ พื้นที่ที่มีเครื่องจักรตั้ง มีวัสดุสำนักงานตั้ง เพราะสามารถที่จะเข็นและเดินกลับมาได้เลยนะคะ ด้วยพื้นที่แคบ